การส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยของเรา จะต้องใช้กล่องไปรษณีย์ไทยหรือไม่นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับรักบี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปดูนะครับว่าการส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยของเรา จะต้องใช้กล่องไปรษณีย์ไทยหรือไม่นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะบอกเพื่อนๆว่าไม่จำเป็นครับ เขาไม่ได้มีกฎระเบียบหรือข้อห้ามใดๆนะ เมื่อส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทยแล้วจำเป็นจะต้องทำการซื้อกล่องไปรษณีย์ไทยส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่หรือเป็นซองหรืออะไรไม่จำเป็นครับ เพื่อนๆสามารถใช้กล่องที่มีแล้วมีอยู่บ้านมาใช้ในการห่อพัสดุนะครับ หรือใช้ซองที่เราซื้อจากข้างนอกมาก็ได้นะครับ สามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับผม เพียงแต่ว่าเขาจะมีอยู่กฎข้อหนึ่งนะครับ เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะครับว่า เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราไปรษณีย์ปุ๊บเนี่ย มีคนเอา สินค้าไปส่ง แล้วเจ้าหน้าที่เขาอะไรครับ เขาก็จะบอกว่าส่งไม่ได้ เขาแต่ว่าเขาจะให้เหตุผลอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่ให้เหตุผล เขาจะให้เหตุผลว่าส่งไม่ได้เพราะอะไร เพราะสาเหตุใช่ไหมครับ เพราะกล่อง มันไม่มีรูปร่างที่ที่ชัดเจนหรือว่ามีความไม่แน่นหนาหรือความไม่แข็งแรงนะครับ ถ้าเป็นเคสกรณีแบบนี้ เขาจะไม่ให้ส่งครับคำว่าไม่แข็งแรงของผมเดี๋ยวต้องฟังให้ผมดีก่อนนะ อย่างกรณีว่าเราส่งน้ำปลาร้าครับ กล่องเราโอ้โหบางมากเลย ขาดหลุดลุ่ยอย่างเงี้ยครับ อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ อันนี้เขาไม่ให้ส่งครับ อันที่สองครับ จะเป็นยังไงครับ เป็นกล่องที่รูปร่างแบบไม่เป็นทรงเลขาคณิต เออเขาเรียกว่าอสันฐานที่ผมพูดนะครับ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน คือยังไง อย่างกรณีว่าเราส่งอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ดีกว่าครับ เช่น เช่นตัวอย่างครับ แฮนด์รถ ใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็จะถือว่า เออ ก็ ทำเองก็ได้แค่หุ้มห่อก็จบแล้ว แล้วก็มัดเชือกแล้วก็จบ ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้ครับผม เราจะต้องทำการใส่ยังไงครับ จะต้องใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ โดยสามารถเอาเข้าไปได้ครับ เพราะสาเหตุสาเหตุอะไรทำไมถึงไปรษณีย์ถึงกำหนดอย่างนั้นเพราะว่าสาเหตุอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนเนี่ยห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ครับคิดภาพเลยครับห่อกระดาษหนังสือพิมพ์เสร็จปุ๊บแล้วก็โอเค ผมห่อเรียบร้อยนะครับ แล้วติดกระดาษกาวแปะแปะแปะชื่อที่อยู่ผู้ส่งผู้รับเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็พันเชือกใช่ไหมครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ไปรษณีย์ไทยของเรานะครับเขาไม่ได้ส่งสินค้าเฉพาะเราอย่างเดียว แต่เขาส่งสินค้าคือหลากหลายประเภทมากครับผมไม่ว่าจะเป็นซองเล็กซองใหญ่กล่องเล็กกล่องใหญ่โอ้โหจิปาถะซึ่งถ้าหากเราส่งแบบนั้นไปมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ การจัดเรียงสินค้าของเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเกิดความลำบากเกิดขึ้นข้อแรกครับ อันที่สองคืออะไรครับ สินค้ามีโอกาสที่จะ เสียหายครับ เขาจึงไม่เขาจึงไม่ทำครับ แบบที่แบบที่ผมพูดนะฮะคือแบบง่ายๆนะครับ คือห่อห่อหุ้มๆก็คือจบไม่ได้ครับ อย่างนั้นเขาจึงบังคับให้ใส่กล่องครับ เพื่อจะได้เวลาจัดเรียงเนี่ยจะเป็นเรียบร้อย เวลาขึ้นรถตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะเรียบร้อยครับ แล้วก็แบบว่าเป็นระเบียบกล่องไปรษณีย์ไทยเนี่ยนะครับ ถามว่าเราเนี่ยสามารถใช้กล่องของขนส่งอื่นมาส่ง ถือว่าผิดกฎระเบียบไหมเอออันนี้ก็จะเป็นคำถามทางบ้านอีกอันนึงที่ผมอยากจะบอกว่าไม่ผิดระเบียบนะครับ เป็นกล่องของใครก็ได้มาส่งได้หมดเลยนะครับไม่ได้รวมว่าเออต้องเป็นกล่องของไปรษณีย์ไทยหรือขนส่งอื่นมาส่งถือว่าไม่ได้นะผิดกฎระเบียบ ไม่จำเป็นครับแต่จะมีอีกข้อหนึ่งครับที่เพื่อนๆ มักจะเสียเงินอยู่บ่อยครั้งนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเลยนะเสียเงินอยู่บ่อยครั้งแล้วก็ไม่ทราบมาก่อนนะครับก็คือไง เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าถ้าหากเพื่อนๆไปส่งกล่องเล็กๆประเภทแบบว่ามือไอ้แบบคีบได้ครับเป็นกล่องมือจับได้อย่างเงี้ยครับเราสามารถจับอย่างนี้ได้ ถ้าหากเป็นแบบว่ามือจับได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องมัดเชือกนะครับในปัจจุบันนะครับแต่สมัยก่อนคือเขาต้องบังคับนะครับว่าต้องมัดเชือกหมดเลยนะครับมัดเชือกกล่องเพื่อป้องกันไม่ให้กล่องมีการแตกออกนะครับหรือว่า อาจจะแบบ บุบบูบี้หรืออะไรเงี้ยครับเกิดขึ้นเขาจะบังคับให้มัดเชือกครับแต่ ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วครับถ้าเป็นกล่องเล็กๆนะครับแต่ถ้าหากเป็นกล่องยังไงครับกล่องที่มีขนาดใหญ่ที่มือเราไม่สามารถจับได้ครับเนื่องจากว่ากล่องที่มีขนาดใหญ่เขาจะมองว่ากล่องนั้นเนี่ยเป็นกล่องที่ใส่พัสดุที่ ที่ว่าต้องทำการยกนะครับ เมื่อทำการยกเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกครับว่ากล่องนั้นมันจะมีน้ำหนักเบา หรือ หนักเขาไม่สนใจครับแต่คุณต้องมัดคุณคุณต้องมัดเพราะสาเหตุว่าหรือว่ากล่องมีการเปิดออก ประมาณนี้ครับเขาจึงต้องบังคับให้มีการมัด ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเผื่อเพื่อนๆ ไม่มัดไปใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับ เพื่อนๆก็จะเจออะไรครับก็จะเจอค่าในการบรรจุหีบห่อนั่นเองครับบรรจุหีบห่อค่าอะไรครับไอ้เชือกสายรัดนะครับ บางที่ก็อาจจะฟรีนะครับแต่ที่ผมเจอมาก็ประมาณสักก็ไม่แพงมากก็อาจจะห้าบาทสิบบาทประมาณนี้นะครับในการทำสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ไขข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ถามมาว่าเอ๊ะเราจะใช้กล่อง พัสดุไปรษณีย์ไทย บรรจุส่งที่ไปรษณีย์ไทยเท่านั้นได้หรือไม่ก็สรุปว่า ไม่จำเป็นครับกล่องอะไรก็ได้ได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆก็ควรที่จะใช้กล่องให้ถูกประเภทของงานด้วยนะครับสินค้าที่มีที่แตกหรืออะไรก็ต้องมีการบรรจุอย่างเช่นว่าใส่โฟมใส่ฟอยล์หรือว่าใส่กระดาษหนังสือพิมพ์รองให้ดีนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการแตกนะครับก็ต้องคิดด้วยตรงนั้นนะครับผมและกล่องที่หลุดลุ่ยหรือว่าลักษณะคือฉีกขาดอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเมื่อทำการขนส่งเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาคือมืออาจจะไปล้วงไปหยิบหรืออะไรครับอาจทำให้เกิดสินค้าสูญหายระหว่างทางได้ครับเพราะเนื่องจากว่าแพ็กเกจไม่แน่นหนาครับก็ควรระวังตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วนะครับฝากกดไลค์ติดตามและแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ